เอาออกมาแต่แม่ออกมาแม่ลูก
Jag var jag sitter på.
เก่ง
Jag var lite så.
มา
Men det är lite nya.
Ja, det är nya. เอามาใส่อีกลูกเอาเก็บมาใส่อีก สวัสดีจ้าทุกคน <coughs> สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง โอ้ยหนาว <laughs> มื้อนี้สาวแหล่กับพาพี่น้องมาเข้าป่าวันนี้ก็ลมแห้ง ก็สิมื้อนี้ก็สิเก็บเห็ดจ้าจักหน่อยได้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสาวแหล่หันก่อนเก็บเห็ดก่อนเนาะ อันดับแรกสาวแหล่ก็ต้องขอโทษ FC หลายๆด้วยจ้ะที่ผิดคำเว้าเนาะนั่นก็คือว่าตอนแรกสาวแหล่ว่าจะส่งเห็ดรอบ2ในวันจันทร์วันอังคารอาทิตย์ที่แล้วเนาะแต่สาวแหล่เขาบ่ได้ส่งเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า มันมีปัญหาเรื่อง เห็ดชุดแรกเนาะเพราะว่ามันตกหล่น สาวแหล่ก็เลย ท่านได้ส่งเห็ดรอบ2เพราะว่า ปกติแล้วค่ะมันไปฮอดไทยแล้วนะ2มื้อ3มื้อมันก็สิได้ฮอดมือคนรับฮอดมือแอดมินแล้วเนาะแต่ว่ารอบนี้มันจ้าสาวแหล่ก็เลย ลองเอาโทรศัพท์ที่ ซื้ออยู่เมืองไทยเนาะ เช็คเบิ่ง ว่า เห็ดน่ะมันไปถึงสถานีปลายทางน่ะตั้งแต่วันที่1แล้วมันเป็นหยังคือจังบ่ฮอดมือแอดมิน สาวแหล่เช็คเบิ่งเมื่อวานนี่แล้วมันขึ้นสถานะมันขึ้นว่า จะส่งเรียบร้อยว่าซั่นสาวแหล่เลยว่าเอ้าจัดส่งได้จังได แอดมินคือจังทันได้เฮ็ดอยู่สาวแหล่ก็เลยเช็คเบิ่งเผอิญ ข้อมูลก็เลยขึ้นจ้ะพี่น้อง ข้อมูลขึ้นเนาะว่า เอาไปส่งหม่องใดหม่องใดแล้วก็ชื่อพนักงานที่เอาไปส่งนำเพราะว่า มันมีข้อผิดพลาดเนาะ สาวแหล่เขียน ที่อยู่ <laughs> ผิดตัวเดียวก็คือว่า ของก็ส่งผิดหม่องเลยเด้พี่น้อง สาวแหล่ก็เลยเช็คมันก็เลยขึ้นชื่อ คนเอาไปส่งแล้วก็ เบอร์โทร สาวแหล่ก็เลย ก๊อปหน้าจอแล้วก็ส่งไปให้แอดมิน และตอนนี้ แอดมินก็ได้ติดต่อตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเนาะ โทรไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ เอาพัสดุไปส่งให้จ้าพี่น้อง เพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นขอโทษหลายๆ เพิ่นเลยว่าเดี๋ยววันจันทร์ เพิ่นจะ เอามาคืน เพิ่นสิตามของให้วันจันทร์ ตอนแรกสาวแหล่ก็คิดมากว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เทิงห่วง FC ที่ถ่าเห็ด แล้ว สาวแหล่สิพาพี่น้องไปเช็คเบิ่งรายชื่อผู้ที่จะได้รอบ2เนาะเพราะว่าสาวแหล่ได้เพิ่มรายชื่อเข้าไปแล้ว สาวแหล่ได้เพิ่มรายชื่อ ผู้ที่จะได้รับเห็ดรอบ2เข้าไปเพราะว่าอย่างที่เพราะว่า เห็ด ที่สาวแหล่ว่าสิส่งรอบ3เนี่ยมันแห้งทัน สาวแหล่ก็เลยแพ็คส่งไปรอบ2เลย สกาคันสาวแหล่แจ้งรายชื่อ FC รอบท่านที่ได้รับรอบ2แล้วคันบ่มีรายชื่อท่านใดก็อย่าฟ้าว <laughs> จมอย่าฟ้าวไหว้สาวแหล่เด้อพี่น้อง อย่าฟ้าว เขี่ยวสาวแหล่เด้อเพราะว่า สาวแหล่ไปเรียนนำเนาะพี่น้อง ไปเรียนนำแล้วก็ช่วงนี้เห็ดมันก็บ่ค่อยหลายคือจังตอนเห็ดเริ่มออกใหม่ๆแล้วเพราะว่าเฮามาเก็บซุมื้อซุมื้อเนาะ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือว่า อากาศมันหนาว แล้วเวลามาเก็บเฮาก็เก็บบ่ได้เต็มที่นำเพราะว่าส่วนสิเลิกโรงเรียน สาวแหล่ก็มาเต็มที่ได้แค่ ชั่วโมง หนึ่งต้องกลับไปรับลูก ส่วนเสาร์อาทิตย์จังซี้ ก็ต้อง ได้มาเก็บ ผู้เดียวหรือบางเทื่อ พ่อน้องเอนาต้องเบิ่งลูกจังซี้ พี่เนยต้องทำความสะอาดบ้านเฮ็ดงานบ้านถ้าแม่อยู่บ้าน มันก็ช้าเนาะ แต่ละมื้อแต่ละรอบเนาะพี่น้องที่สาวแหล่ออกมาเก็บเห็ดนี่สาวแหล่ก็พยายาม เก็บให้ได้หลายที่สุด เพื่อจะได้ ส่งให้คนทางบ้านซิมเนาะส่งให้ FC สาวแหล่พยายาม เก็บให้ได้ หลายที่สุดแล้วจ้ะพี่น้องแต่ เวลาเราอบแห้งแล้วมันก็ลดลงเนาะ ตอนนี้ก็สิกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า เนี่ย เอ้ยใช่ละ5 องศานึงพี่น้องนะ5 องศา หนาวคักสาวแหล่ เว้ากับข้างกับไตสั้นมือกับสั้นเก็บเห็ดกับซ่า เพราะว่า5 องศาเอาใส่เนาะ5 องศาข้างนอกหน้าหนาวปะโอ้ยสวัสดีค่ะก่อน ได้แล้วสวัสดีค่ะ
Oka.
งามๆลูกสวัสดีค่ะ ข้าไม่สวยๆด้วยลูกน่ะ ข้าไม่สวยๆ กินได้แล้วแปรงฟันเด้อมื้อแลง เคบ่ พ่อลูกนั่งถ่ายได้รถได้จ้ะพี่น้องออกจากรถไปได้เลยมันหนาวเฮ้ย เอาออกมาแต่แม่ออกมาแม่ลูก
Jag var bara jag sitter på.
ว้าว
Mappi.
อ่ะใช่
Hallå, ja, vad vill jag inne så?
อืม
Ibibo, ibibo.
อ่ะนี่ใส่อ่ะ ออกมาเฮ็ดสิเละออกมาออกมา ออกมาลุก
Sånn.
ลุกขึ้นออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกก่อนนี่พ่อ
Här.
อีหลาออกมาวันนี้นี่ ออกมา ออกมา
Ja. Sånn.
ออกมายืนทางพี่เราค่อยคนเห็ดใส่ออกมา เก่ง
Då lite så.
อืมมา
Men det är lite nya.
อย่าเดี๋ยวมีเอามาใส่อีกลูกเอาเก็บมาใส่อีก
Mm.
เก็บมาใส่อีกให้มันเต็ม ค่อยๆเนาะเห็ด
Nej, ikke så sånn.
โอ้ย แค่นี้ป่ะ
Ta mye. Sånn.
ครับครับเฮ้ยเฮียละ
Oi. Det er litt rød.
เออเรือนี่สีแดง
Det der.
สีแด ง
Det er rød.
เออ
Jeg finner rød.
เอาสีเขียวมากก็ได้ อันนี้สีหยังภาษาโนสเปิร์เนี่ย ฮะ
Der! Namia. 1, 2, 3.
ภาษาโนสเปิร์ว่าหยังลูกสีหยัง ฮะสีหยังนี่ เอา
Sånn!
ถ้าได้เต็มเก็บมาอีกเก็บมาใส่อีก
Ja.
ใส่มันเต็มก็ลูก นั่นเลยสีแดงก็มี
Åh.
เอาอีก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 ตรงนี้ใส่ได้อยู่ลูกตรงนี้ใส่ได้อีกอยู่ แม่เอาใส่ก่อน เอ้า และนี่จะเป็นรายชื่อของท่านที่จะได้รับรอบ2นะจ๊ะ นี่รายชื่อรอบ2นะคะ คันท่านใดเบิ่งบ่ทันเนาะก็สามารถเข้าไปเช็ค ได้ใน เฟซในเพจ เฟซสาวแหล่ในต่างแดนหรือว่าในเพจ สาวแหล่แฟนเพจนะคะ
Pappa, den er lilla. Pappa, den er lilla. Den er lilla. Pappa, jeg prøver lilla.
สาวแหล่เขียนแบบฟ้าวๆจ้ะพี่น้องเพราะว่า
Ja, lilla.
งานหลายค่ะ <laughs> สิได้ไปตัดขาเห็ดอีก
Pappa, den er lilla. Oi.
ตอนนี้ก็แพ็คเสร็จเลยเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่ายังเหลืออีกเนาะ ตอนนี้ได้2ลังใหญ่แล้ว ลังซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง2ลังแล้วแต่ว่าเห็ดยังเหลืออีกอยู่ เห็ดยังเหลืออีกอยู่ สาวแหล่ก็สิแพ็คกลับไปเบิดละจ้ะแล้วก็สิไปซื้อ กล่องน้อยเนาะเพราะว่ามีแต่กล่องใหญ่ส่ำนี้เนาะแล้วสาวแหล่สิไปซื้อกล่องน้อยประมาณส่ำนี้เพราะว่ามันเหลือบ่หลายเนาะจ้ะพี่น้องก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายไหมนะ
Nej.
เอา